คุณรู้ไหมครับ วันนี้โลกไม่ได้เดินไปตามกติกาเก่าอีกต่อไปแล้ว มีใครบางคนกำลังลุกขึ้นมาเปลี่ยนเกม และคนนั้นไม่ใช่สหรัฐ ไม่ใช่จีน แต่คือญี่ปุ่น ประเทศที่เราเคยคิดว่าเงียบ สุภาพ และไม่ชอบเผชิญหน้า แต่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นผู้เล่นตัวจริงที่อาจพลิกสมดุลทั้งโลก คำถามคือ ญี่ปุ่นกำลังเดินไปทางไหน สันติภาพ หรือการเผชิญหน้าครั้งใหม่ ถ้าคุณอยากเข้าใจว่าทำไมการตื่นขึ้นของญี่ปุ่นถึงเป็นเรื่องที่โลกทั้งใบต้องจับตา ฟังให้จบคลิปนี้ครับ
ญี่ปุ่นจะไม่ยอมใครอีกต่อไป คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราพูดถึงญี่ปุ่นภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของหลายคนคือประเทศที่เงียบสุภาพทำงานหนักแต่ไม่ค่อยสร้างปัญหาใคร ญี่ปุ่นคือประเทศที่ดูเหมือนจะเลือกความสงบมากกว่าความขัดแย้ง แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณมองญี่ปุ่นใหม่อีกครั้ง เพราะญี่ปุ่นที่เรารู้จัก กำลังจะเปลี่ยนไป หลังสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นถูกบังคับให้กลายเป็นประเทศผู้แพ้กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 9 เขียนไว้ชัดว่าญี่ปุ่นจะไม่มีกองทัพเพื่อการรุกรานจะไม่ทำสงครามอีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้ญี่ปุ่นต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาแทบทุกอย่างโดยเฉพาะด้านความมั่นคง แต่คำถามคือ จะมีประเทศไหนที่ยอมเป็นเหงาของคนอื่นได้ตลอดไปจริงหรือ ตลอด 70 ปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นอาจดูเงียบแต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆญี่ปุ่นสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งจนกลายเป็นอันดับ2ของโลกนานหลายทศวรรษ พวกเขาพัฒนาเทคโนโลยีที่ทั้งโลกต้องยอมรับ แต่เพราะข้อจำกัดทางการเมืองและกฎหมายญี่ปุ่นจึงเหมือนเสือล่ามโซ่มีพลังแต่ยังไม่เคยได้ปลดปล่อยออกมาเต็มที่ แล้วตอนนี้ทำไมญี่ปุ่นถึงเริ่มตื่นขึ้น เหตุผลใหญ่มีอยู่3เรื่องครับ เรื่องแรกคือจีน จีนเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจนวันนี้แทบจะแซงหน้าสหรัฐไปแล้วในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการทหารเทคโนโลยีหรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจ และที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือการขยายอำนาจของจีนในทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ญี่ปุ่นเองก็มีผลประโยชน์โดยตรง เรื่องที่สองคือสหรัฐ ญี่ปุ่นเริ่มรู้แล้วว่าการพึ่งพาสหรัฐอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบในระยะยาวเพราะสหรัฐเองก็มีปัญหาภายในมากมายและอาจไม่อาจรับประกันได้ว่าวันหนึ่งจะไม่เปลี่ยนท่าทีทิ้งญี่ปุ่นไว้ลำพัง เรื่องที่3คือคนญี่ปุ่นเอง คนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องยอมอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเก่าๆที่เขียนไว้ตั้งแต่ 80 ปีก่อนเล่า ญี่ปุ่นในวันนี้มีทรัพยากร เทคโนโลยี และความสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้แล้ว ทำไมถึงต้องพึ่งคนอื่นเสมอไป ทั้งหมดนี้ทำให้ญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณลองนึกภาพตามนะครับ ญี่ปุ่นกำลังแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านกองทัพ พวกเขาลงทุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาในรอบหลายสิบปี ญี่ปุ่นกำลังจับมือกับพันธมิตรหลายประเทศ ทั้งออสเตรเลีย อินเดีย และแม้แต่กระทั่งบางประเทศในยุโรป เพื่อสร้างดุลยภาพใหม่ในการถ่วงดุลกับจีน และที่สำคัญที่สุด ญี่ปุ่นกำลังประกาศจุดยืนว่าจะไม่ยอมเป็นเงาของใครอีกต่อไป คำถามคือ การตื่นขึ้นของญี่ปุ่นครั้งนี้จะนำโลกไปทางใด มันจะสร้างเสถียรภาพใหม่ให้กับเอเชีย หรือจะกลายเป็นชนวนความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้ ผมอยากให้คุณคิดตามนะครับว่า ในเกมอำนาจโลก ญี่ปุ่นไม่ใช่แค่ผู้ตามอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นผู้เล่นหลักที่มีสิทธิ์ตัดสินชะตาของทั้งภูมิภาคนี้ และอาจรวมถึงทั้งโลกด้วย แล้วเมื่อเสือตัวนี้หลุดจากโซ่แล้ว คุณคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ญี่ปุ่นจะกลายเป็นพลังแห่งสันติภาพ หรือจะกลายเป็นอีกหนึ่งมหาอำนาจที่พร้อมจะสู้เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง คำตอบอาจไม่ง่ายที่จะคาดเดา แต่สิ่งที่แน่นอนคือ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สหรัฐ ญี่ปุ่น พันธมิตรเก่ากำลังเปลี่ยนไป คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ในโลกนี้มีพันธมิตรไม่กี่คู่ที่แน่นแฟ้นยาวนานเท่ากับสหรัฐ ญี่ปุ่น ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นจากซากปรักหักพังหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นในฐานะประเทศผู้แพ้ถูกจำกัดเสรีภาพด้านทหารและการเมือง ขณะที่สหรัฐอเมริกาก้าวเข้ามาเป็นผู้ปกป้อง นับแต่นั้นมา ญี่ปุ่นแทบจะกลายเป็นน้องชายคนเล็กที่อยู่ใต้ร่มเงาของพี่ชายใหญ่อย่างอเมริกา แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณลองถามตัวเองว่า พันธมิตรนี้ยังแข็งแรงเหมือนเดิมจริงหรือ หรือกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆ ทีนี้ในต่างประเทศ ถ้าหากคุณเปิดดูข่าวเช้าวันหนึ่งของญี่ปุ่น คุณจะพบนักการเมืองอย่างคิชิดะครับ ผู้นำของกองทัพญี่ปุ่น ASDF หรือ Self Defense Force ซึ่งตอนนี้ผู้นำคณะรัฐบาลของญี่ปุ่น และฐานทัพได้มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการเข้าไปคุมอำนาจ และสร้างเพิ่มผลประโยชน์ของตัวเอง คือถ้าคุณดูฟองดูข่าวนี้ในฐานะคนชาวไทย ก็เห็นว่าเป็นข่าวต่างประเทศไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าบอกว่าพันธมิตรเก่าของระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า มาดูกันที่จุดเริ่มต้นของความไว้ใจ ในยุคหลังสงคราม ญี่ปุ่นไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะสร้างกองทัพเต็มรูปแบบ รัฐธรรมนูญมาตรา 9 คือกรอบที่ปิดกั้นพวกเขา แต่สหรัฐอเมริกากลับเสนอทางออกที่ญี่ปุ่นปฏิเสธไม่ได้ คือการตั้งฐานทัพอเมริกาในญี่ปุ่นแลกกับการคุ้มครองความมั่นคง หลายสิบปีที่ผ่านมานี้ ญี่ปุ่นจึงได้ใช้เวลาสร้างเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และอุตสาหกรรม โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการป้องกันประเทศ เพราะพวกเขามีอเมริกาอยู่เคียงข้าง แต่คุณลองคิดดูสิครับว่า พันธมิตรที่แข็งแรงที่สุดในโลกจะอยู่รอดได้จริงหรือ ถ้าหากผลประโยชน์เริ่มไม่ตรงกัน ญี่ปุ่นบอกว่าพวกเขาไม่กังวลกับจีน เกาหลีใต้ หรือพันธมิตรเหล่านี้ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้าน เพราะเขาเชื่อมั่นว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาคุ้มครองพวกเขาได้ไม่แน่ ความไม่แน่ใจที่ก่อตัวขึ้นเมื่อโลกเปลี่ยน ญี่ปุ่นเองก็เปลี่ยน ความกังวลเริ่มมากขึ้นเมื่ออเมริกามีปัญหาภายในทั้งเศรษฐกิจหนี้สาธารณะและการแบ่งขั้วการเมือง ญี่ปุ่นเริ่มถามตัวเองว่าวันหนึ่งถ้าอเมริกาลดบทบาทลง ใครจะปกป้องพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น สหรัฐไม่ได้มองผลประโยชน์ระยะยาวเหมือนญี่ปุ่นเสมอไป ตัวอย่างเช่นการเจรจาการค้าที่อเมริกามักจะกดดันญี่ปุ่น หรือการตัดสินใจทางทหารที่บางครั้งญี่ปุ่นต้องยอมทั้งที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในประเทศ และนี่เองที่ทำให้เกิดรอยร้าวเล็กๆระหว่างสองประเทศ ญี่ปุ่นเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ ญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศที่ชอบเผชิญหน้าโดยตรง แต่พวกเขารู้วิธีเงียบแต่ลึก ญี่ปุ่นเริ่มเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศอื่นๆ อย่างอินเดีย ออสเตรเลีย รวมถึงชาติยุโรป พวกเขาเริ่มลงทุนในกองทัพตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญ ญี่ปุ่นเริ่มสร้างบทบาททางการเมืองระหว่างประเทศอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ลองนึกภาพตามสิครับว่าหากในอดีต ญี่ปุ่นเหมือนลูกทีมที่คอยตามกัปตัน แต่ในวันนี้พวกเขากำลังเรียนรู้วิธีเป็นกัปตันเรือด้วยตัวเอง ทีนี้ถามมาถ่ายอีกทีครับว่า ญี่ปุ่นกำลังจะเปลี่ยนแปลงพันธมิตรในยูโรเอเชียหรือเปล่า นี่คือคำพูดของคนหนึ่งที่มีความเชื่อว่า ญี่ปุ่นกำลังจะเพ่าเป็นมหาอำนาจพอเท่าเทียมกับอเมริกา คำถามที่โลกต้องจับตา ถ้าวันหนึ่ง ญี่ปุ่นต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์ของตนเองกับคำสั่งจากอเมริกา คุณคิดว่าญี่ปุ่นจะเลือกอะไร จะยังยอมเป็นพันธมิตรที่เชื่อฟังเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือจะกล้าประกาศความเป็นอิสระอย่างเต็มที่ ในอีกมุมหนึ่ง อเมริกาเองก็กำลังจับตามองญี่ปุ่นอย่างระมัดระวัง เพราะพวกเขารู้ว่าญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศเล็กๆ หากแต่เป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทั้งภูมิภาคเอเชียได้ ความจริงคือ สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นยังคงเป็นพันธมิตรที่แข็งแรงที่สุดในเอเชีย แต่ไม่ใช่แบบพี่ใหญ่น้องเล็กอีกต่อไป หากแต่เป็นหุ้นส่วนที่ต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ และพร้อมจะโต้กลับหากอีกฝ่ายกดดันเกินไป นี่คือสัญญาณว่าโลกกำลังเดินเข้าสู่ยุคใหม่
ฝากไว้ให้คุณคิด เมื่อพันธมิตรเก่าเริ่มเปลี่ยนบทบาท คุณคิดว่าญี่ปุ่นจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่เท่าเทียมกับสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วพวกเขายังต้องอยู่ใต้ร่มเงาของอเมริกาเหมือนเดิม สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือพันธมิตรที่เราเคยเห็นอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลสะเทือนไปทั้งโลกส่งสะเทือนไปทั่วทุกคน
จีนญี่ปุ่นศึกเพื่อนบ้านที่ไม่อาจเลี่ยง คุณเคยมีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้แต่ไม่ได้สนิทจริงๆไหมครับ บางครั้งแค่รั้วติดกันก็กลายเป็นความอึดอัดที่ไม่มีวันหายไปได้ และยิ่งถ้าเพื่อนบ้านคนนั้นขยายบ้านได้เรื่อยจนเหมือนจะรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเรา ความตึงเครียดยิ่งมากขึ้น นี่แหละครับคือความสัมพันธ์ระหว่างจีนและญี่ปุ่น เพื่อนบ้านเก่าศัตรูเก่า จีนและญี่ปุ่นมีประวัติศาสตร์ร่วมกันยาวนานหลายพันปี แต่เต็มไปด้วยทั้งการค้า วัฒนธรรม และสงคราม คุณอาจเคยได้ยินเรื่องสงครามจีนญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นเคยรุกรานจีนในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 และสร้างบาดแผลลึกที่ยังคงอยู่ในใจคนจีนมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นสำหรับจีน ญี่ปุ่นไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านธรรมดา แต่คือศัตรูเก่าที่ไม่มีวันลืม ศึกใหม่ที่กำลังก่อตัว ในวันนี้จีนกลายเป็นชาติมหาอำนาจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก เศรษฐกิจขยายตัว กองทัพทันสมัยขึ้น และอิทธิพลทางการเมืองก็กว้างไกล แต่สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นกังวลมากที่สุดก็คือ การขยายอำนาจของจีนในทะเลจีนตะวันออก ลองจินตนาการภาพนี้นะครับ เรือของจีนเข้ามาในน่านน้ำที่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นของตนเอง เกาะเล็กๆที่ชื่อว่าเซนกากุ หรือจีนเรียกว่าเตียวหยู กลายเป็นชนวนความขัดแย้งที่ร้อนแรงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย เพราะทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของ คำถามคือใครจะยอมถอยก่อน ความกดดันที่มากกว่าแค่พรมแดน ศึกจีนญี่ปุ่นไม่ได้มีแค่เรื่องทะเลหรือเกาะเล็กๆเท่านั้น แต่ยังหมายถึงเกมเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอีกด้วย จีนพยายามผลักดันโครงการ1แถบ1เส้นทางเพื่อสร้างเครือข่ายการค้าไปทั่วโลก ในขณะที่ญี่ปุ่นเองก็ลงทุนสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจเพื่อไม่ให้ถูกจีนครอบงำ และเมื่อพูดถึงเทคโนโลยี ญี่ปุ่นอาจจะเป็นผู้นำในเรื่องนวัตกรรม แต่จีนเองก็ไล่ตามอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะด้าน AI และ 5G นี่จึงไม่ใช่ศึกของเพื่อนบ้านธรรมดาอีกต่อไป แต่คือการแข่งขันเพื่อเป็นผู้นำแห่งเอเชียนั่นเอง ความเห็นที่แตกต่าง จีนมองว่าญี่ปุ่นคือพันธมิตรของอเมริกา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้จีนไม่ไว้ใจ ในขณะที่เดียวกัน ญี่ปุ่นก็มองว่าจีนคือภัยคุกคามที่อาจทำให้ภูมิภาคนี้สั่นคลอนได้ และเมื่อความไม่ไว้ใจทับซ้อนกับประวัติศาสตร์อันขมขื่น คุณคิดว่ามันจะง่ายไหมครับ ที่ทั้งสองฝ่ายจะนั่งลงเจรจาอย่างจริงใจ คำถามสำคัญที่ต้องคิด ถ้าสักวันหนึ่งความตึงเครียดนี้ลุกลาม ญี่ปุ่นกับจีนต้องเผชิญหน้ากันจริงๆ คุณคิดว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้น สหรัฐจะเข้ามาแทรกแซง หรือจะกลายเป็นสงครามเอเชียครั้งใหม่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ในอีกแง่หนึ่ง ถ้าญี่ปุ่นกับจีนสามารถหาทางปรับความสัมพันธ์กันได้ พวกเขาอาจกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะรวมกันแล้วทั้งสองชาติครองเศรษฐกิจเทคโนโลยีและพลังงานมหาศาล ฝากไว้ให้คิด ศึกเพื่อนบ้านระหว่างจีนกับญี่ปุ่นจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่อยู่ไกลตัว แต่มันคือสมการที่อาจกำหนดอนาคตทั้งโลก คำถามคือ ญี่ปุ่นจะเลือกต่อสู้เพื่อปกป้องจุดยืน หรือประนีประนอมเพื่ออยู่รอด และจีนจะเลือกขยายอำนาจจนไม่เหลือที่ยืนให้ใคร หรือสร้างดุลยภาคใหม่ร่วมกัน คำตอบยังไม่มีใครรู้ครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ โลกทั้งใบกำลังจับตามองเพื่อนบ้านคู่นี้อย่างไม่กระพริบตา
ญี่ปุ่นกับเกมใหม่ของโลก เปลี่ยนกติกาครั้งใหญ่ คุณเคยเล่นเกมที่กติกาถูกเปลี่ยนกระทันหันไหมครับ บางครั้งไม่ใช่ว่าคุณเล่นไม่เก่ง แต่เพราะคนที่ถือไพ่ลับอยู่ เปลี่ยนวิธีการเล่นทั้งกระดานใหม่หมด วันนี้โลกของเราก็กำลังเข้าสู่เกมใหม่แบบนั้น และญี่ปุ่นคือหนึ่งในตัวละครสำคัญที่จะเข้ามาเปลี่ยนกติกานี้ จากผู้ตามสู่ผู้กำหนดเกม หลายสิบปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นมักถูกมองว่าเป็นผู้ตามสหรัฐในทุกเรื่อง เรื่องความมั่นคง อเมริกากำหนด ญี่ปุ่นทำตาม เรื่องการทหาร อเมริกาปกป้อง ญี่ปุ่นพึ่งพา เรื่องการเมืองโลก ญี่ปุ่นสนับสนุนในเงื่อนไขที่จำกัด แต่สิ่งที่หลายคนไม่ทันสังเกตคือ ญี่ปุ่นเงียบ แต่สั่งสมพลังมาโดยตลอด และวันนี้ญี่ปุ่นเริ่มเปลี่ยนบทบาทจากผู้เล่นข้างสนาม สู่คนที่ถือไพ่บนโต๊ะเจรจาโลกได้ ทำไมญี่ปุ่นถึงกล้าลุกขึ้น เหตุผลมีอยู่3ประการใหญ่ๆ 1. พลังเศรษฐกิจที่มั่นคง แม้จะไม่โตเร็วเหมือนจีน แต่ญี่ปุ่นยังเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลก พวกเขามีทุน เทคโนโลยี และเครือข่ายการลงทุนที่กระจายไปทั่วโลก 2. การทหารที่แข็งแรงขึ้น ญี่ปุ่นเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมสูงที่สุดในรอบหลายสิบปี พัฒนากองกำลังป้องกันตนเอง สร้างพันธมิตรทางการทหารกับหลายชาติ และพร้อมที่จะไม่เป็นเพียงประเทศพึ่งพาอีกต่อไป 3. บทเรียนจากอดีต ญี่ปุ่นเคยพ่ายแพ้ย่อยยับ แต่พวกเขาเรียนรู้ว่าการอยู่ใต้เงาคนอื่นไม่ใช่คำตอบระยะยาว โลกที่กำลังแตกเป็นสองขั้ว สหรัฐกับจีนทำให้ญี่ปุ่นต้องประกาศชัดว่าเราไม่เลือกอยู่ใต้ใคร แต่จะสร้างเส้นทางของเราเอง ญี่ปุ่นในเกมใหม่ของโลก คุณลองคิดภาพตามครับ ถ้าโลกนี้กำลังถูกกำหนดด้วยสองขั้วมหาอำนาจ สหรัฐกับจีน ญี่ปุ่นคือตัวแปรที่ไม่มีใครคาดเดาได้ง่ายนัก ถ้าญี่ปุ่นจับมือกับสหรัฐ โลกตะวันตกจะได้พันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย ถ้าญี่ปุ่นปรับสมดุลกับจีน โลกตะวันออกจะมีพลังที่ถ่วงดุลอเมริกาได้ทันที และถ้าญี่ปุ่นเลือกเดินเส้นทางของตัวเอง โลกอาจเข้าสู่ยุคสามขั้วอำนาจที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม นี่แหละครับคือเกมใหม่ที่กติกากำลังเปลี่ยน ผลกระทบที่เกินกว่าที่คิด เมื่อญี่ปุ่นตื่นขึ้นมา โลกไม่ใช่สั่นสะเทือนแค่ในเอเชียแต่สะเทือนทั้งระบบเศรษฐกิจและการเมืองโลก ค่าเงินเยนที่แข็งแกร่งอาจถูกใช้เป็นอาวุธการเงินในการต่อรอง เทคโนโลยีของญี่ปุ่นอาจเป็นตัวแปรสำคัญในสงครามนวัตกรรม การทหารของญี่ปุ่นอาจเป็นแนวป้องกันที่ทำให้จีนต้องคิดหนัก และบทบาททางการทูตของญี่ปุ่นอาจเป็นสะพานที่เชื่อมหรือเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างสองมหาอำนาจโลก คำถามที่คุณต้องคิดตาม เมื่อเกมกำลังจะเปลี่ยนและญี่ปุ่นเริ่มลุกขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงแล้วคำถามคือ โลกจะยอมรับญี่ปุ่นในฐานะมหาอำนาจใหม่ได้จริงหรือไม่ ญี่ปุ่นจะเลือกใช้พลังที่ตื่นขึ้นมาเพื่อสร้างสันติภาพหรือเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง และเราจะอยู่ในโลกที่ญี่ปุ่นเป็นคนถือไพ่ได้อย่างไร ฝากไว้ให้คุณคิด ญี่ปุ่นไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่มีวัฒนธรรมงดงาม อนิเมะดังหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางของโลกในศตวรรษที่ 21 นี้ และสิ่งที่น่าคิดที่สุดคือ เมื่อเสือตัวนี้ตื่นขึ้นมาเต็มกำลังแล้ว คุณคิดว่ามันจะเลือกเดินไปทางไหนครับ สันติภาพ หรือว่าการเผชิญหน้าครั้งใหม่ คำตอบยังไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ในขณะนี้เราก็ยังคงถูกเอาเปรียบจากการทำธุรกิจของคนต่างๆมากมาย รับเรียนด้วยความรู้สึกที่ขบคิดและไถ่ถามตัวเองสำหรับบทความนี้